ท่านผู้ชมคะ แปลงที่เห็นอยู่นี้นะคะ มีการปลูกว่านสี่ทิศพันธุ์ฮอลแลนด์หรือว่า Amaryllis นะคะ เป็นการปลูกภายใต้การร่วมทุนระหว่างระดากรุ๊ปกับบริษัทอิสราเอลนะคะ ถ้าถามถึงสายพันธุ์เราเอาพันธุ์มาทดสอบในการปลูกและทำการค้าในกี่สายพันธุ์ด้วยกัน
ตอนนี้เรามาถึงแปดสายพันธุ์ครับ
การตอบสนองในพื้นที่ปลูกของเราที่หนองตากยามันเป็นยังไงบ้างมันทั้งแปดสายพันธุ์นี้มันโอเคหมดไหม
จะไม่เหมือนกันครับผม
เหรอคะ
ครับ
ยกตัวอย่างชื่อ
Red Mini White ก็รักษาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ
ปัญหาอุปสรรคไม่มาก
ไม่ไม่ไม่มากครับผม
ค่ะ
เฟอร์
ตัวต่อไปอันนี้ชื่อ
เฟอร์รารี่เขาจะรักษาง่ายที่สุด และแต่เขาจะไม่ค่อยมีโรคอะไรเขาแข็งแรงเฟอร์รารี่
ค่ะ ตัวต่อไปชื่อ
Mini Red
มินิเลส
ครับ Mini Red จะมีสีแดงสีสวย แล้วก็อันดอกตัวนี้ก็อาจจะไม่โตเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถึงตอนนั้นมันจะโตใหญ่กว่านี้หน่อยนะดอกสีสวย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือรักษาอยู่ปานกลางครับผม
ค่ะจริงๆเขาส่งมานี่มีมากกว่าแปดสายพันธุ์ไหมคะที่มาปลูก
เก้าสายพันธุ์ครับผม
เก้าสายพันธุ์แต่เราคัดเหลือแปด
ครับ คัดเหลือแปดครับผม
ขนาดหัวที่เหมาะสมที่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวแล้วไปส่งออกได้น่าจะ
เริ่มจากนี้ขึ้นไปครับ ในขณะนี้ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสี่อ่ะฮะ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เซน
ครับผมขึ้นไป
นะคะ
เราต้องดูก่อนว่าดอกขนาดไหน ต้องมาดูว่านี่ดอกใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะวัดดูว่ากี่เซน อันนี้ประมาณห้าเซนติเมตร
อืมค่ะ
มันจะมีดอกสองดอกที่เข้า
นี่คือดอกอ่อนที่ซ่อนอยู่ในหัว
ครับผม
นะคะ อย่างอันนี้เราก็จะเห็นว่ามีตัวอย่างดอกอ่อนที่เตรียมจะแทงขึ้นมาเจริญเติบโตขึ้นมากี่ดอกคะ
อือฮึ สามดอกครับ หนึ่ง สอง สาม ข้างในครับผม
อืมค่ะ อันนี้เราก็จะพบว่าตรงตามสายพันธุ์
ครับ เราอยากรู้ว่ามันมีกี่ทิศ ดอกมันสมบูรณ์ไหม เราก็ผ่าตัวนี้อีกดูว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม นี่ช่อดอก
อืม ค่ะ
ถ้าดอกไม่สมบูรณ์จะมันจะเฉาข้างในแล้วมัน
อืม
ถือว่าโอเคครับผม
ค่ะ ก่อนเก็บเกี่ยวเราก็จะมีการเก็บสุ่มตัวอย่างเพื่อทดสอบดูนะคะ
ครับ ครับ
เราก็จะพบว่าคุณสมบัติเป็นไปตามที่เราต้องการที่จะส่งให้กับตลาดเขาหรือเปล่า
ครับเราสุ่มอย่างนี้แล้วเราก็ต้องส่งไปทางที่เขาจะรับซื้ออีกทีว่าโอเคไหม
อืมซึ่งถือว่าเป็นการสร้างบทพิสูจน์ให้เห็นว่าความสามารถของคนไทยก็ทำการผลิตว่านสี่ทิศพันธุ์ฮอลแลนด์นี้นะคะ ได้ถึงแปดสายพันธุ์ในพื้นที่แห่งนี้